แกมันไม่ใช่ไททันแล้ว แกมันเป็นไอสัตว์ประหลาดเฮ้ย
รูปร่างมันของแกวะฉันชักรู้สึกไม่สบอารมณ์ซะแล้วสิ
แล้วแกคิดว่าฉันอยากสบกับแกไหมล่ะ ฉันจะจัดการแกด้วยมือคู่นี้ของฉันเองยา
โอ้ปากจ้าเมื่อไหร่แกจะเลิกแหกปากสักทีฮะ
ไม่บอก
ทนไม่ไหวแล้ว
ตีลังกาหลบชึบฝีมือไม่เลวนี่นะ
ปากปากเหม็นโว้ย
จะมือ double โลปากจะเหม็นได้ไงผู้ชายพวกแปรงฟันมาเนี่ยแต่ก็ช่างมันเถอะฉันก็ชักจะโมโหแกซะแล้วไม่ไหวแล้วยา เฮ้ย
ถ้าแกมาเลียนแบบมาจากอุลตร้าแมนไม่ใช่หรือไงฮะ เอ้า มันหายไปไหนแล้วเนี่ย
เขาเรียกว่าบ้าคอมโบ ฉันบอกแล้วว่าหมัดฉันน่ะต่อยมันไม่เกรงใจใคร
ฉันไม่สบอารมณ์ซะแล้วฉันจะฆ่าแกฆ่าแกฆ่าแก
พลังมันพลังมันบ้าขึ้น
ข้า บทขยี้ ฉันจะเอาแกให้ตายเอาแกให้ตายตายด้วยมือของฉันเท่านั้นฉันจะดึงหัวแกออกมา แล้วก็แทงแทงแทงซ้ำให้ตายตายยังไงล่ะ
อะไรกันไป เฮ้ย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  แกไอสัตว์ประหลาดแกมันไอสัตว์ประหลาดเฮ้ย
มานี่นี่เออว่าผมมันจะเออ
เอาล่ะได้เวลาซาชิมิหัวแกแล้วขอโทษครับพี่ผมขอโทษครับพี่
เอาล่ะเชฟพร้อมแล้วนะ
เออมึงพร้อมเป็นคนเดียวเหอะกูไม่พร้อมด้วยหรอกเฮ้ยเฮ้ยเจอดีหน่อยเป็นยังไงและเมื่อฉันจะจับแกไม่ได้
หนีก่อน
ไปกันเลยกัน
มันก็ประมาณนี้ครับหัวหน้า
ตลกสิ้นดีไม่เป็นไรหรอกนะไอ้นั่นน่ะมันหมดประโยชน์แล้วเพราะว่าอะไรน่ะเหรอ เพราะว่าเราได้จีแมนคืนมาแล้วยังไงล่ะ เอาล่ะหนูน้อยขี้เศร้าได้เวลาตื่นแล้วนะครับ
หัวหน้าครับเรามีเรื่องต้องแจ้ง
เรื่องอะไรอย่างนั้น อืม อย่างนั้นเองสินะ อืม
もう一度遠くへ行け遠くへ行けと僕の中で誰かが歌うどうしようもないほど熱烈にいつだって目を離した君が二度と悲しまないように笑えるそんなヒーローになるための歌さらば掲げるピースサイン転がってく。